เดี๋ยวมึงเต้นไปกูลงสื่อ ไม่ชอบออกสื่อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยคันอะโอ้ย
เฮ้ย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร อาบน้ำยาปากก็ได้ คันหูคันหู คันหูที่อาบน้ำก็ถูก อาบน้ำก็ถูก อาบน้ำไปไปมา ก็ฉีดยาให้เป็นอย่างดี ลองไม่ฉีดยาก็ได้ คันแล้ว คนลูกคนค่ะ โอ้ย โอ้ย
เกิดอารมณ์เหรอ
โอ้ยช่วยกูด้วยตะปูตำตีน
เล่นที่สุดเลย นี่
สวัสดีค่ะ
น้อง
พี่คะนั่นขาหรือท่อนตรงคะน่ะ โอ้โห
พี่อายมากเลยอ่ะ
ผู้หญิงอะไรขาบวมบวม
เนี่ย พี่ปฏิญาณกับตัวเองแล้วนะว่า
ปฏิญาณว่า
พี่จะไม่แต่งแบบนี้
พี่ขอด่าเลยคำนะอย่าโกรธนะพี่เหมือนกระเทยควายมากเลย
ทำไมคะ ไม่เอาสิอย่าว่าพี่อย่างนี้สิ
ไม่
นี่พี่ยอมทำเพื่อหนูนะ
ไหว
ถ้าพี่ไม่ทำหนูเป็นคนเดียวนะคะ
พี่รักหนูอยู่นะ
พี่รักหนูมากค่ะ
โกนขนหน้าแข้งด้วยนะคะ
มองหน้าพี่สูงๆค่ะ อย่ามองพี่ต่ำมากพี่อาย
เสด็จพี่
ค่ะ
ว่าแต่เคลียร์ก่อน
ไปเล่นต่างจังหวัดกูไม่ยอมเป็นนะตัวเนี้ยกลับมาตายบ้านตัวเองเนี่ย
เรา
แล้วแม่มาเยอะด้วยแม่ขาเป็นการแสดงนะคะ จริงๆแล้วหนูไม่ใช่อย่างนี้นะคะเชื่อไหมครับผมไม่ใช่ครับ
เสียได้ไงเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงค่ะ
ใช่เอาแอปฝั่งตอนแรกจะมาลู่เสาข้างล่างก็เกรงใจครูอยู่เต็มเลย
เนี่ย
เกรงใจครู
ตกใจหมดเลย
เห็นครูเต็มเลยเดี๋ยวครูจะไปหมดพรุ่งนี้มาไหว้ครู
ให้ครูดูนะคะ
อันดับแรก
ทำไงคะ
เราต้อง
แผนการต่อไปทำไงคะน้อง
ก็เข้าไปที่บ้านเขาไงครับบอกว่าเป็นเพื่อนสาวของบุษบาและบุษบก
นี่ ที่ทำมาทั้งหมดนี่เพื่อจะปลอมตัวเข้าไปในบ้านของพระยูรวงศ์
รักเขาหรือเปล่าอุ้ยตายขนแกรักเขาหรือเปล่า
รักสิ
รักใช่ไหม
ไม่มีแผนอื่นแล้วใช่ไหม
แผนนี้แผนเดียวกันคุณพี่ขา
ปลอมตัวเป็นโจรปล้นบ้านเลยดีกว่าไหม
ไม่โหยขนาดนั้นไปค่ะเดี๋ยวจะดึกกว่านี้
ฮะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
สองราชบุตรพร้อมแล้วปลอมตัว หวังที่ ทำแผนการให้สำเร็จตามข้อเสนอที่พระประยูรได้ บอกกล่าวเอาไว้
คนที่ชอบเที่ยวที่รู้ใหญ่สักที่รักมาสักที่กันดีเรื่องรายงานวันนี้1 2 3 4สักที่เที่ยว โอ้ยพี่คะ
โอ้โห โอ้ โอ้เฮ้ยที่นี่มีผีขนุนด้วยไหม
พี่คะ
พี่คะ
ไอ้นี่
ฮะ
ตายพี่ต่อยแล้ว
วันเกิด
พี่คะ
ยืนตรงนี้มึงหาอะไรมาเนี่ย
ตายแล้วทำได้ทำไมอายอาย
โอ้โห พี่
นี่เหรอเนี่ย
คะ
หยุดก่อน
ทำไมคะ
อย่าเต้นท่านี้อีกนะคะ
ทำไมคะ
เสาเรดาร์พี่โท
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รอพี่ด้วยสิคะ
นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ระวังหลักกิโลพ่อด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
เล่นไม่ยากก็อยากจะเล่น
ว้าย
คนที่เลและชอบเล่นกระเทย กระเทยกระเทยกระเทยจะทำสูงทำต่ำ
มา
ทำเฉยๆนมจับแก้มน้องก็ไม่ว่า จับนมน้องก็ไม่ว่าฉันจับวางขาถึงเหมือนของข้าจังเลย
มึงยังมีอีกเหรอป่านเนี้ย
มีมันหน้าร้อน
มาดูกางเกงมึงสิเนี่ย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ของลุงเหี่ยวของหนูตึง
เฮ้ย
เออจะได้
พูดอะไรอ่ะ
ขาเนี่ยขาข้างขายังตึงอยู่
ขา อ๋อจะร้องเพลงเมื่อกี้ใช่ไหมไอ้คันหูอ่ะ
ดี ดีนะเขายังจับเจอ
คันหูค่ะ
อ๋อร้องไงนะไอ้คันเฮาจะเกาที่ตรงไหนจะยากินยาฉีดก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันเฮาทีไรนอนแข็งทั้งคืน
เฮ้ย
อันนั้นคงไม่คันเห่าแล้วค่ะคงคันอย่างอื่น
รับรางวัลด้วยครับ
สองคนเลยค่ะอุ้ยกูแจ็คพอต
สองคน เฮ้ยกูแต่งตัวอย่างนี้เขายังจำกูได้เลยนะ
กราบขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
นั่งผิด
เอาละ
ขอบคุณนะคะ
เอาละ
คุณแม่ขา
ทีแรก
คุณแม่มีลูกชายไหมคะ
อีน้อง
มีแต่ลูกสาว
เอาละเอาละเดี๋ยวคนแรกไปนอนแพ็คนั่งขายของอีก3
ได้คุยกับคุณแม่แล้ว
วันเลยนี่
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้
กว่าจะได้
นี่
หยอดแน่นกับกูอีก
คุยมากเลย
สองคนมานี่ดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
มาง่ายๆ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
พี่
โอ้โหเย็นว่าบเลยกู
อะไรคะบอกให้เล่น
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
กูลืมตั้งชื่อพี่บอกมาอย่าลืมชื่อแป๊บ
พ่อ
ชื่อ
พี่อ๋อ
นี่มัน
ชื่ออะไรนะ
หนู
ชื่ออะไร
เหรอคะหนูมีชื่อว่ารูบี้ค่ะ
อ้าวชื่อลูบี้ พ้องกับฉันเลย
ชื่ออะไรคะ
ดอสัน
เฮ้ย
อะ
ไม่ต้องเขารู้
ได้ ได้เดี๋ยวจะได้ไม่มีลูกแล้ว
รู้เลย
หนูเป็นเชื้อจีนค่ะ
อ๋อชื่ออะไรจ๊ะ
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เฮียค่ะแซ่เฮีย
แล้วเฮีย
คุณพี่ขา
เฮียเต็งตีค่ะ
แล้วเฮ้ย ไปปล่อยให้มันหย่อนให้มันตึงเดี๋ยวล้างไปหาหรอก
ว้ายไม่ดีนะคะ
นี่มาทำไมเนี่ย
หนูเป็นเพื่อนกับบุษบาบุษบงค่ะ
เอ๊ะไม่เห็นลูกฉันบอกเลย
อ๋อสมัยเรียน high school ด้วยกันค่ะ
เป็นเพื่อนจากเมืองนอกค่ะ
อ๋อจบเมืองนอก
ค่ะเพิ่งลงจากเครื่องสูบน้ำมาหมาดๆเครื่องบิน
เครื่องบินค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยนอกคุณนอกท่า
แล้วนี่จะมาทำไม
อ๋อ จะมาหาเพื่อนค่ะจะคุยเรื่องงาน gala dinner ค่ะ
อ๋อมาหาเพื่อน อ๋อวันเกิดฉัน
วันเกิดจะมาอวยพรค่ะ
แต่มา หาลูกสาว
ค่ะ
เฮ้ยยังไม่เอากลับ
ขอไม่ได้ค่ะต้องมีเรื่องจะคุยกันจริงๆแต่ขออวยพรคุณพ่อก่อนนะคะ
อ๋อ ได้อวยพรนิดเดียวแล้วไม่ต้องยาว
ขอให้สุขีสุขขังสุขารังและสุขารูนะคะ
เฮ้ย
อะไรของเธอเนี่ยอะไร
เออ
ก็สุขีสุขขังไง
อ๋อสุขีสุขัง
สุขีสุขขังมีความสุข
อ๋อ
สุขี
สุขาลังก็มะม่วงบ่ม
อ๋อ
สุขาลูก็ข้าวหลามไหมคะ หรือข้าวหลามอยุธยาสุกนอกรู
เออ
เออเว้ยจริงเว้ยเฮ้ยข้าวหลามบ้านฉันสุกคาซึ้งเลยนะ
ไม่ใช่
ไปนะคะ
ไป รีบไปรีบกลับ
ไปแล้วนะ
เออ